รู้ปะนักวิทยาศาสตร์บอกว่าคนเราอ่ะจะจำเพื่อนได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเว้ย
โรบินดันบาร์นักมนุษยวิทยาชาวอังกฤษกล่าวไว้ว่า มนุษย์มีเพื่อนได้มากที่สุด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และมีเพียง ห้า คนเท่านั้น ที่จะเป็นเพื่อนสนิทของเรา แต่ไม่ใช่กับเด็ก ห้า คนนี้ เพราะพวกมันคือเพื่อนไม่สนิทที่ต้องมาใช้ชีวิตถ่ายหนังสั้นด้วยกัน
คัด
โจเพื่อนตัวเปิด พอเรื่องสั้นของมันเป็นตัวเปิด ทุกคนจึงเลยเถิดมารวมตัวกัน
สักวันนะเว้ยเชื่อกู มึงต้องทำอะไรเจ๋งๆแน่นอน โจเป็นคนที่ friendly มากครับ พร้อมเข้าหาทุกคน
ปรึกษาได้ไว้ใจได้
คือเป็นคนที่พูดมากมาก
มึงชอบวงดนตรีวงอะไรวะ มึงชอบกินไส้กรอกจูหมาเปล่า
เรื่องระหว่างภูเขากับทะเล มึงชอบไปที่ไหนมากกว่ากันวะ
โบเก้เพื่อนตัวถ่ายตากล้องตัวป๋าที่ไม่ยอมให้หมาอยู่ในเฟรม
เฮ้ยเฮ้ยคาดหมาเข้าวัยรุ่นมึงไปดูหมาหน่อยดิ
โบเก้เขาจะเป็นคนแบบจริงจัง
แมนแมนไปไหนไปกันลุยๆกับเพื่อน
เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง
แม่คลอดกูกลางกองถ่าย สิ่งแรกที่กูสัมผัสบนโลกเนี้ยคือกล้องหนัง เพราะฉะนั้นกูเป็นตากล้องเอง
ดีมากพี่
หลิวเพื่อนตัวท็อปที่คู่ควรกับคำว่านางเอกในชีวิตจริง
จะค่อนข้างโดดเด่นในโรงเรียน
สำหรับโจแล้วเป็นคนที่ perfect ทุกอย่าง เป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่มีเสน่ห์และน่ารักครับ นี่
หลิวก็เป็นประธานนักเรียนด้วย หนุ่มๆจีบเยอะ เป็นคนแบบ popular
ความสามารถพิเศษของเราคือเล่นเปียโนกับถักเปียค่ะ
เอาเป็นว่าทุกคนในโรงเรียนพูดชื่อนี้ก็ต้องรู้จัก
ปิง เพื่อนตัวเกรียนเซียนตัดต่อ ผู้มีพ่อชื่อคริสโตเฟอร์โนแลน
กูรักในการเล่าเรื่องซับซ้อน กูตัดต่อเอง
ปิงเป็นคนที่ติ๊งตอง
โคตรกวนตีนนะ มีความบ้าเป็นของตัวเอง
นี่คือกูต้องตัด skinhead จริงๆใช่ปะฉันรักเพื่อน ฉันรักภาพยนตร์
ต่อธนภพว่ะ เอาดี
และคนสุดท้าย เป้ เพื่อนตัวมึน ผู้ซึ่งไม่รู้เลยว่าเขาทำหนังกันยังไง
เราทำหนังสั้นไม่เป็นนะ
สี่นักกีฬา take หนึ่ง Action
คล้ายๆ loser แต่ว่าพยายามที่จะโชว์ว่าเขาไม่ใช่ loser
Amazing
เต้เป็นคนที่แปลกครับขี้เก๊กมีทรงนิดนึง
บ้าๆบอๆแต่ก็มีความมุ่งมั่นกับอะไรก็จะทำสิ่งนั้นเลย
เป็นเด็กทั่วไปที่ไม่ได้มีความเก่งอะไรจนมาเจอการทำหนัง แล้วก็เริ่มมี passion ขึ้นมาครับ
And action
ภารกิจ Making Film ของเพื่อนไม่สนิทกลุ่มนี้ จะช่วย Making Friend ให้พวกมันสนิทกันได้หรือไม่
เจ๋งว่ะ
ไปดูกันในเพื่อนไม่สนิท ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น